คุณกำลังอยู่กับไทยบ้านบันเทิงโชว์บางวันเลาะบางวันก็ไม่เลาะวันนี้วันที่สิบเอ็ดวันอาทิตย์พาเพื่อนมาเลาะทงไฮทงนาหลังจากที่ฝนตกหนัก ทั้งวันเนาะเมื่อวานก็เบิดมือเลยพี่น้องมิตรเม็ดใหญ่ๆเลยค่ะทุปูติปีตะปะ เมฆก้อนเป็นก้อนๆตกเป็นหย่อมๆแต่น้ำเยอะในทุ่งนาปีนี้ข้าวสวยแถบนี้ไม่ท่วมจ้าน้ำพอดีมาก ข้าวแตกกอแล้ว เส้นทางดื่มกาแฟของไทยบ้านบันเทิงโชว์ต้องผ่านทุ่งไร่ทุ่งนาพาเพื่อนดูบรรยากาศยามเช้ากันเห็นบอเขาก็ขี่รถอีแต๊กนี่แหละค่ะไปทุ่งไร่ทุ่งนาแล้วก็ตามด้วยรถกระบะกันแบบนี้เยอะมาก ส่วนใหญ่เขาจะหาซื้อรถกระบะแบบนี้มือสองมือสามกันมาขับพี่น้องแล้วก็มาปรับเปลี่ยนเครื่องช่วงล่างรถ บก ถนนหนทางในทุ่งไร่ทุ่งนาตามสบายนี่ตรงนี้ปลูกยางนาเต็มเลยรถ รุ่นเด็กรุ่นใหม่มาอยู่บ้านช่วงโควิดเนาะ ล้อมทุ่งนาทำคันนาใหญ่แล้วก็ปลูกยางนาเต็มเลยค่ะเลิศ เลิศ และแล้วเราก็จะเลี้ยวซ้ายมือ ก็จะไปบ้านบูยาว อันนี้ทางไปไหลไปหน้าพี่น้อง ชมบรรยากาศไปด้วยกันเด้อ จืดใจบอจืดใจบอพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหลาย ปีนี้สังเกตเบิ่งคือบ่เห็นมีผู้ใด จับบักหอยโยนมาใส่ทางคือแต่ก่อนเนาะ เมื่อก่อนนี้นะ เขาจะจับหอยอ่ะบักหอยเชอรี่อ่ะในทงไฮทงหน้าน่ะโยนมาตามทางแล้วเราก็จะเหยียบแตกค่ะเต็มสนั่นหวั่นไหวตามทางคอนกรีตแบบนี้แต่ปีนี้ไม่มี ไม่มีค่ะ เกลี้ยงไปหมดถนนสะอาดสะอ้าน โอ้ ขึ้นขีดแดงแล้ว เป็นไรเดี๋ยวไปเติมน้ำมันหมู่บ้านถัดไปจ้า แถบนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านชนเผ่าขแมรขแมรในตามคันแทนาก็ยังจะไม่มีเอ่อข้าวสาดหรือห่อข้าวน้อยมาวางนะคะพี่น้องเพราะว่าขแมรชนเผ่าขแมรในศรีสะเกษก็จะทำงานบุญข้าวสาดหรือประเพณีแซนโดนตาช่วงข้างแรมเนาะแรมสิบสี่ค่ำเดือนสิบอะไรเงี้ยจะเป็นงานแซนโดนตาบุญข้าวสาดขแมรซึ่งจะจัดใหญ่มากจ้าของศรีสะเกษใครจะมาเที่ยวศรีเกษติดตามแล้วก็หาข่าวสารได้เด้อประเพณีงานแซนโดนตาคู่ขัน มีเจ้าเมืองแต่ละอำเภอนะขึ้น ขึ้นช้างแล้วก็มีเครื่องแห่เส้นเครื่องเส้นสังเวยใหญ่โตมโหฬารค่ะประเพณีกล้วยแสนหวีแสนโดนตาศรีสะเกษ ข้างแรมสิบสี่ค่ำเดือนสิบมาเบิ่งเอาเองเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมนะคะหาใส่ชุดพื้นเมืองชุดผ้าไหมพื้นบ้านใส่ด้วยนะไม่งั้นคุณจะเป็น แกะดำค่ะ เพราะว่าแถวบ้านชานะงานประเพณีเขาจะใส่ชุดพื้นเมืองกันค่ะผ้าพื้นบ้านใส่แล้วสนุกสนานศรีสะเกษ Thailand จะใส่สีใดก็ได้ เพราะว่าผ้าเก็บไหมย้อม ของศรีสะเกษมีหลายสีให้เลือกสรรเนาะสีไม้มะดานเบญจเบญจสีนะพี่น้องห้าสีอ่ะสีกลีบบัวสีดำสีเหลืองอองตองสีดอกลำดวนนะโอ้มีหลายสีแล้วก็มีสีดินภูเขาไฟ บวกด้วยออกบ้านมหาเสน่ห์อะไรเงี้ยไปหาซื้อเองนะพี่น้องกลิ่นหอมหุ่นๆเลยค่ะ อย่าลืมใส่ไปงานนะ ไทยบ้านก็จะไปนะขู่ขานไกลๆเดินทางมันดี และแล้วไทยบ้านก็พูดเยอะเกินไปเพื่อนๆก็จะไม่ชอบแล้วไทยบ้านนี่เสียงตะคอกดังนะบอกถ้าตะคอกก็ไม่ได้ยินพี่น้อง ลมแรง แล้วเราก็มองซ้ายมองขวานะ ทางดีเกินคนก็จะขับรถเร็วอะไรเงี้ยแต่สังเกตดูไม่มีรถเลยจ้า อันนี้ทางหลวงชนบทหมายเลขสามศูนย์สามเก้าตรงไปข้างหน้าก็จะเป็นถนนสองสองหก สี่เลนสองสองหกด้านหน้าสามารถไปได้ แล้วก็มาถึงเขตบ้านบุยาวแล้ว เดือนหน้ามีหมอลำนะบ้านขามใหญ่ คำผุนรวมมิตร มองซ้ายมองขวาเลี้ยวเลยจ้าแล้วเราก็จะไป บ้านโคกจาน เพื่อจะไปดื่มกาแฟบ้านโคกจานก็จะขับรถผ่าน บ้านบุยาวแบบนี้แหละพี่น้อง นี่เขามีงานมีการกันนะ งานบุญเนี่ย ว่า เจอคนรู้จักก็จะทักกันพี่น้อง ฮัลโหล ว้าว อันนี้ก็ เราก็จะผ่านทุ่งบ้านบุยาวไปบ้านโคกจาน เมื่อก่อนเวลาไทยบ้านมาล้อแถวนี้เนาะ ญาติพี่น้องบสิมาเอารถขนดินรถตักดินมาหางานแถวนี้เป็นถอนเป็นทางลูกรังอยู่ เราก็จะลุยมาแล้วค่ะบุกมาเลยอะไรอย่างเงี้ย มันแอบดูผู้บ่าวขนดินกันอะไรเงี้ย <laughs> แต่จริงๆไม่ได้ไม่แอบดูหรอกพี่น้อง ใครสิไปจ่อเบิงเนาะ จ่อเบิงเฮียงละ เขาก็ทำงานของเขาเราก็มาล้อของเรา ว้าว ถนนสวยอ่ะ บรรยากาศสดชื่น และเราก็จะเจอ สแกดำค่ะ เอ่อ บ้านค่อยนะ หมานะสุนัขอะไรเงี้ยเขมรโกนเขมรบ้านฉันจะเรียกจะแก่ค่ะจะแก่จะแก่ขมเมาจะแก่ดำคือจะแก่ขมเมา <laughs> บ้านเจ้าเอิญตั้งไหนล่ะ บางทีก็จะเรียกไม่เหมือนกันนะจ๊ะ จะแก่ขมเมาจะแก่ขออมเหรอ <laughs> โอ้ยที่เขาตัดต้นยูคาออกหมดแป้นอนเตินเลยพี่น้อง ก่อนนั้นนะนะยูคาลังกา ไป ไปต่อจ้า แต่ละมอง แต่ละพื้นที่ก็สิบ่คือกันดอกเนาะ หรือว่าคือกันพี่น้อง ก็คือกันแหละ ภูมิประเทศเหมือนกันใกล้กัน คนก็เหมือนกัน อ้าวเช้านี่ ไปใส่กันเบิดคือจังเงียบแท้แถวนี้ หรือว่าเก้าโมงมันสวยแล้ว ไม่นะ อ๋อฝนจะตกคือบ้านคอยแล้วนี่ ไหนกัน เมื่อวานนี้มีตลาดคลองถมบ้าน โคกจานไม่ได้มาพี่น้องทำงาน เนาะไหว้ข้าวสารเสร็จช่วงเช้าช่วงสายมาช่วงบ่ายแล้วก็ทำงานยาวไป ก็เลยไม่ได้ออกมาวันนี้ก็มีตลาดนัดในหมู่บ้านนานัวนะจ๊ะคลองถม ตอนนี้เราก็เข้าสู่บ้านโคกจาน ด้านทิศตะวันตก ฝั่งนี้ก็จะเป็นบ้านป่าหนองหวายห้วยวัดไปนี้ก็จะเป็นวัดพญานาคอะไรอย่างเงี้ย ไปเลย อ๋อ แล้วเราก็มาถึงสามแยกตรงนี้ ชะลอรถและก็มองซ้ายมองขวานะจ๊ะ อย่าพรืดออกไปนะ รถหลาย นี่นะ เห็นปะ รถเยอะแยะเลย แล้วก็มองซ้ายขวาไม่มีรถแล้วก็ไปเลย เส้นทางดื่มกาแฟของไทยบ้านนะจ๊ะ อยู่ที่บ้านโคกจานด้านหน้านี้ก็จะเป็นร้านกาแฟที่เราจะมาดื่ม ถึงแล้วแล้วเราก็จะไปหาที่จอดรถก่อน นี่ สวัสดีจ้า จอดรถแล้วเราก็เดินเข้าไปร้านเลย ถึงแล้วร้านออร่าคาเฟ่ ออร่าคาเฟ่ เลย มาแล้วถึง สวัสดีค่ะเอาคาบูร้อน ทานนี่นะคะ เราก็มาถึงร้านแล้ว พาเพื่อนดูบรรยากาศแบบแบบนิดนึง เราก็จะมานั่งตรงนี้กัน เราก็ได้กาแฟแล้ว